ตอนนี้เราถึงไทเปแล้วนะคะ หน้าดำมากเลยอ่ะกล้องอ่ะ
แสง
อากาศประมาณสิบยี่สิบองศา แล้วก็ตอนนี้กำลังรอขึ้นรถบัสไปไทเป Main Station นะคะ เพื่อต่อไปซีมันดินแล้วก็ไปที่โรงแรม อันนี้คือรถบัสนะ คนเยอะมาก ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
形成双重的这种压榨。我做总统之后，先会检讨整个的派遣的制度
อร่อยมาก น้ำคืออร่อยมาก
的现况，而且就从政府部门和公营的事业来改起，
บอกไม่ถูกว่ารสเป็นยังไงอะแต่แบบ มันไม่เผ็ดมันเหมือนเผ็ดแต่มันแบบมันไม่ได้เผ็ดแบบเหมือนยาจีนเบาๆเนาะ
政府不可以带头去钻法律的这个漏洞。其次，各地的黑工问题也要好好的去查缉。
เนื้อก็แบบ น้ำอร่อย
我在这边特别要去说的，那就是我们现在的劳基法是最重要，当时设定的时候是在工厂的劳工，但是时代环境的变，很多的企业其实
อร่อย ชิมนี้นะ กินไปทั้งคำเลยนะ
真正讲起来，全然用这样子的一个思维去处理的话，会产生重大的差异。企业跟劳工不是对立，企业是劳工的衣食父母，而劳工是企业的命根子，是伙伴关系，而不是对立。政府应该做好适当的游戏规则，当不做仲裁。我们不能够把企业当作政府的社会福利的提款机，我们也不能够纵容让。
อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากพี่ ต่อเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีไทเป Main Station สาขาความเหนือนะคะ เรากำลังจะไปกินของหวาน แต่เป็นของหวานที่ไม่ธรรมดา นี้เรามาตามหนังสือพาเที่ยวไต้หวันของญี่ปุ่นนะคะ เปิดเลย ซึ่งร้านนี้อยู่ในเล่มนี้ เอ้ยอยู่ในหน้านี้ ทุกเมนูแทบทุกเมนูคือกินแล้วสวย เป็นของหวานที่มีประโยชน์ สิ่งที่สั่งหนึ่งสองสามคือทุกอย่างที่อยู่ในนี้ และของจริงในชิม ชิมอะไรก่อนดีอะอันนี้แล้วกันอันนี้ก่อนนี่มีอะไรก็ไม่รู้อะยาลูกกรดีๆดิ เหมือนกิมจอเลยอะ เสี่ยงตายนะคะถ้าพรุ่งนี้ไม่หายใจก็ <laughs> สุดบรรยาย
ยอมยอมโดนยูวีทำลายใช่ไหม
กินนี้ก่อนนะ นี่รอยอันนี้อร่อย กินนี้แล้วกัน กินอันนี้ อันนี้อันนี้ หอมกะทิมาก อืม ดูร้อนนะ นี่อันนี้โอเคไม่หวานเลย ไอ้ลื่นๆคืออะไร อันนี้ลื่นๆเนี่ย เหมือนวุ้นหรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะเดี๋ยวนะ อืมอันนี้อร่อย เรามาดูว่าถ้าเป็นผู้ชายจะทนสิ่งนี้ได้หรือเปล่า <laughs> เร็ว <laughs> อ้าว <laughs> แล้วก็สงสัยมากว่าไอ้ลื่นๆมันคืออะไรใช่ไหม แล้วดูจากคันจิแล้วใช่ไหม
หิมะกบ
หิมะ
กระดูก
กบ <laughs> กระดูกเราก็เลยเสิร์ช เราก็เลยค้นพบว่าไอ้เมือกเมือกที่เราสงสัยว่ามันคือวุ้นหรือรังนกหรือเปล่ามันคือไขมันจากสันหลังของ กบ
โฟกัสเบลอเลยตกใจกล้องตกใจ
<laughs> โอ้ย ล้วงคอดู ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วแหละโอเค เราจะเข้าไป อันนี้หาของกินแล้วนะใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ทีมนี้ เอาเต้าหู้เหม็นกันละกันนะ เกะกะคนคือแออัดมาก แบบ ตลาดเหนือเหนือคำว่าตลาดอ่ะเนาะ ร้อนปะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคนะ อืม ไม่แย่ กินทั้งตัวอ่ะ นี่เจอแล้วนมมะละกอโด่งดังต้องลอง แล้วก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาลองชิมนมมะละกอกัน ว่าอร่อยหรือเปล่า แกะยากอ่ะ อืม พี่ทำให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> นอกจากนมมะละกอเราก็ซื้ออันนี้มาด้วยค่ะ หมูเหมือนหมูหมูแผ่นหรืออะไรก็ไม่รู้อะ หมูน้ำผึ้ง โอ้ยหอมมาก หอมเลยอันนี้ซื้อมาจากเซเว่น หอมมากจ้า นิ่มๆอ่ะ นี่แหละใช่เลยอุ้ยขอบคุณค่ะ นี่แหละ แล้วก็ ชิมนมมะละกอต่อกลิ่นแบบ เหมือนนม นมรสสตรอเบอรี่หวานหวานอะ สีออกส้มๆนะคะ เหมือนนมหวานไทยเดนมาร์กทั่วไปเลยอะ ไม่มะละกอเลยอะ อืม ธรรมดาอันนี้ อืม